บนเวทีครับขอกราบเรียนเชิญ
กีฬาชนเผ่าเขาสิไปว่าแต่ภาคกลางกรุงเทพบ่ได้เนาะก็สลับกันไปสลับกันมาเนาะบางทีก็
ต้องถามท่านผู้ว่านะเดี๋ยวท่านผู้ว่าเพิ่นสิเข้าใจบอก
มีผู้ไทยออก คนนครพนม
โอ้
จะบอกเข้าใจนะ
คนสีโคตรบูรณ์เนาะท่านประธานเนาะ
ก็ไปแข่งเรือไฟกัน
เอาอันนี้นะเอา
ยังไปกินข้าวอยู่เฮือนเพิ่น
เนี่ย
เชื้อชาติจีนลำพัด ภาษาตะวึง
ขอเสียงสวดสวดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
กรีดหน่อยกรีดหน่อย โอ้โห
นางสิรินาริยา นาง นุช จิราวิไลกุล นางกายประเสริฐรัตนชัย นาง
ทั้งหมดตรง นักกีฬาทั้งหมดกับหลังหัน เพื่อที่จะเคารพธงชาตินะครับครับธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของ และกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านจุรีรัตน์ เทพอาจ ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายดลจินดา โมธรรม ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รู้สึกเป็นเกียรติ และกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการ แปดชนเผ่าเชื่อมรากเหง้าสกลนคร ครั้งที่ 1 ในครั้งนี้ กระผมขอกราบอนุญาตกราบเรียนความเป็นมาของการแข่งขันในครั้งนี้ จังหวัดสกลนครมีประชากรซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าชนเผ่าจำนวนแปดชนเผ่า สองเชื้อชาติ ประกอบด้วยชนเผ่าลาว ชนเผ่าภูไท ชนเผ่าย้อ ชนเผ่าโย้ย ชนเผ่ากะเลิง ชนเผ่าโซ่ ชนเผ่าทะวึง และชนเผ่าบรู รวมทั้งเชื้อชาติจีนและก็เวียดนามครับ ชนเผ่าทั้งหมดได้กระจายอยู่ทั่วไปทั้ง 18 อำเภอ 80 พรรษาที่แห่งนี้นะครับ ชนิดกีฬาและนันทนาการพื้นบ้านที่จะจัดการแข่งขันชนเผ่าอีกมากมายหลายรายการ รวมทั้งตอนเย็นก็จะมีการรับประทานอาหารร่วมกันครับ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ชนเผ่าประมาณชนเผ่าละ 40 ถึง 50 ท่านนะครับ จำนวนไม่เกินตามที่ทางราชการกำหนด
นะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งวันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร ท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณภาพชีวิตนะคะ ทุกช่วงวัย ส่งผลดีต่อสังคมโดยส่วนรวม ส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความรักความสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะนะคะ จึงขอให้ทุกฝ่ายที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ได้ดำเนินกิจกรรมนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้มีส่วนในการสนับสนุนการจัด
ครับ พร้อมแล้วท่านประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธีตีแก้วสิงห์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดี